เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมมีเกมมาแจก ท่านผู้ชมนะครับ เป็นเกม Harry Potter ภาค1นะครับผม สำหรับวิธีการลงเนี่ยเดี๋ยวจะ ให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ เอาละครับหลังจากเราลงเกมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมลงไว้ไดรฟ์ C นะครับ ก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะครับ Harry Potter ตรงนี้ครับเพื่อที่จะเข้าเล่นเราจะเข้าไปที่ไฟล์ System นะครับผม หลังจากที่ทำตามขั้นตอนที่ให้ไว้ในรายละเอียดแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อันดับแรกเนี่ยต้องเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาครับ MSI AFTERBURNER นะครับแล้วก็มาคลิกตรงนี้ นี่ครับ เราจะเห็นตัวนี้ครับ สีฟ้า เปิดขึ้นมาแล้วก็ Limit Frame ไว้ที่ 60 พิมพ์เข้าไปแล้วก็กด Enter ครับปึ๊บ แล้วก็พับเอาไว้ เราก็จะเข้าเกมโดยไม่ต้องปรับกราฟิกใดๆอีกนะครับ Run by admin ปั๊บ นี่ครับ เกมมันเป็นเกมเก่านะครับ เราต้อง limit frame ไว้ไม่งั้นเกมมันจะ ไม่สามารถที่จะรันได้ แล้วก็ บางทีอาจจะวิ่งเร็วนะครับ ดูครับเกมปี 2001 Harry Potter มาพร้อมหนังเลย เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเกมใหม่ อันนี้เป็นเซฟเดิมนะครับ ถ้า copy ไฟล์ที่ผมให้ไปเนี่ยมันจะเป็นเซฟ ที่แบบลองเข้าเล่นดูนะครับ แล้วเราจะมา new game กันเลย
There was nothing about the starry sky that night to suggest that strange and mysterious things would soon be happening.
นี่ครับ เอาละครับ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนในหนังนะครับ ผมที่แฮกริดเอาแฮร์รี่มาส่งไว้ที่บ้าน พ่อแม่บุญธรรมของเขา
As unsuspecting muggles slept, a huge motorbike with a giant astride it
นี่ครับ ในคืนที่ทุกคนกำลังหลับไหล
tumbled down from the darkness.
มีไอ้ยักษ์ตนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาในความมืด
The giant, named Hagrid,
เขาชื่อว่า แฮกริด
left a blanket-wrapped bundle on the doorstep of number 4 Privet Drive.
เขา เอา เด็ก ผู้ชายคนหนึ่งใส่ ผ้ามาห่อไว้วางไว้ที่หน้าบ้านใครสักคน
Nestled in the bundle was a baby.
พร้อมกับจดหมาย
Harry Potter,
นั่นคือแฮร์รี่พอตเตอร์
the boy who lived.
เด็กชายผู้ซึ่งรอดชีวิต
For the next 11 years, Harry lived with his dreadful step-parents, the Dursleys.
หลังจากนั้น 11 ปีต่อมาแฮร์รี่ก็อยู่กับพ่อแม่บุญธรรมของเขาพวกดัสเล่
Until that fateful day
จากนั้นโชค ชะตาก็
when he received the letter inviting him to attend Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry.
นำพาเขา เขาได้รับ จดหมายจากฮอกวอตส์นะครับ ให้ไปเรียนวิชาเกี่ยวกับด้านศาสตร์เวทมนต์
Hagrid took Harry to Diagon Alley
ดูเหมือนว่าแฮกริดเนี่ยมารับแฮร์รี่ไปนะครับเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟ
to purchase a most unusual list of school supplies. While at Gringotts Wizard Bank,
ชานชาลา เศษ 3/4นะ
Hagrid collected a scruffy package from Vault 713, mentioning to Harry that the package,
ครับ ตามในหนังนะครับผม จากนั้นแฮร์รี่ก็เดินทางด้วยรถไฟเพื่อ ที่จะไปฮอกวอตส์
whatever it was, would be safer at Hogwarts.
เพราะว่าที่นั่นน่าจะเป็นที่ที่แฮร์รี่ปลอดภัยนะครับ
Soon after, Harry caught the Hogwarts Express from platform 9 3/4 and left the Muggle world far behind.
หลังจากนั้นแฮร์รี่เนี่ยก็เดินทางมาด้วย รถไฟฮอก วอตส์เอ็กเพรส นะครับ ชีวิตของแฮ ร์รี่มาเริ่มต้นใหม่ที่นี่
Dumbledore stood up. This term, the corridor on the third floor is out of bounds to everyone who does not wish to suffer
นี่คือศาสตราจารย์ดัมเบิลด อร์ ดูเหมือนว่า ตอนนี้พวกเขากำลังเลือกบ้านนะ ครับ
a most painful death.
ทุกคนก็ต้องมีบ้านอยู่ เป็นเหมือนกลุ่มเป็นเหมือน
Harry sat beneath the Sorting Hat, hoping that he would not be chosen for Slytherin House over Gryffindor.
clan นะครับ ผม แฮร์ รี่บอกกับตัวเองว่าเขาจะ ไม่เอาสลิธีริน เอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สลิธีริน
Not Slytherin, eh?
ไม่เอาสลิธีรินงั้นเหรอ
Said the hat in his ear.
หมวกพูดกับเขา
You could be great.
นายอาจจะยิ่งใหญ่
It's all here in your head,
เป็นพ่อมดที่ยิ่งใหญ่
and Slytherin will help you on your way to greatness.
กว่าที่ทุกคนเคยเป็นมาสลิธีรินช่วยนายได้นะ
No?
แต่แฮร์รี่ไม่เอาครับ
Well, if you're sure, better be
โอเค ถ้าอย่างนั้นก็กริฟฟินดอร์
Gryffindor!
เรียบร้อยครับ เข้าบ้านกริฟฟินดอร์ครับ นี่มาแล้วครับ กราฟิกของเกมปี 2001 ครับ จากผู้สร้าง Battlefield และ Apex Legends นะครับ EA Game สุดยอดเลย มาแล้วครับศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์มา แล้วครับ
Welcome to Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry.
โอ้โห เหมือน
I am Albus Dumbledore, your headmaster.
เอาหาง กระรอกมาห้อยคอ หรือเปล่า
Hogwarts is full of secrets, Harry,
เอาละที่นี่มีความลับมากมายนะแฮร์
so search behind every door.
รี่
But keep in mind, not all secrets are rewarding.
รอให้นายสำรวจ ทำไมแว่นศาสตราจารย์เป็นอย่างนั้นวะเนี่ย
Only this morning, I took a wrong turn and stumbled upon a room full of
แฮร์รี่เกาหัว
chocolate frogs.
งง
But alas, when I returned, they'd been replaced by a nasty horde of
เอาละ ดูเหมือน ว่าศาสตราจารย์ กำลังแนะนำเกี่ยวกับที่นี่ให้กับแฮร์รี่ฟังนะครับ
firecrabs.
ว่ามีพวก
Now, up the stairs and
กบพวก อะไรพวกนี้
off to your lessons.
นะครับ
Don't be late.
ให้เขาไปเก็บสะสมนะครับผม ซึ่งมันไม่มีในหนังนะ นี่เป็นในเกม โอเคศาสตราจารย์บอกให้เรารีบขึ้นไปเรียนนะครับ เดี๋ยวจะสายซะก่อน อ๋อใครเนี่ย
Hey, Harry!
เฮ้ยแฮร์ รี่จำฉันได้ไหม
Remember me? Ron Weasley.
ฉันคือ รอนเวสลีย์
My brothers Fred and George have something to show you.
ดูเหมือนพี่ชายเฟร็ดแอนด์จอร์จมีบางอย่างจะให้นายดู
Follow me.
โอเค นายจะให้ฉันดูอะไร
Follow me, Harry.
อ๋อ ก็ตามอยู่นี่ไง เฟร็ดแอนด์จอร์จนะครับ
Hello, Harry. We can show you how to get around Hogwarts.
แฮร์รี่ เอาละพวกเราจะพานายไปสำรวจทั่วฮ
As a first year, you have a lot to learn.
อกวอตส์ใน ฐานะที่นายเป็นน้องปีหนึ่ง เนี่ยนายต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะ
Follow us for a secret lesson. I'll see you later in Defense Against the Dark Arts class.
เอาละ
Good luck, Harry.
อะไรวะ ดูเหมือนรอนจะรีบไปเรียนนะครับ เฮ้ย มีประตูลับด้วยเว้ย อ๋อ เขาจะสอนเรานะครับ ทำไมรอนไปเรียนแล้วเราไม่ไปเรียนวะเนี่ย
We're going to teach you how to climb.
เอาละ ฉันจะสอนนาย
Run to the bookcase and don't stop.
ปีน
You'll climb up.
นายปีนขึ้นไป
Above the bookcase is a Bertie Bott's Every Flavour Bean.
อ๋อ
Collect all the beans you can find and meet us in the next room.
เก็บ ถั่วพวกนั้นมา ดูมันเป็น น่าจะเป็น currency ในเกมนะครับ เฮ้ย ผี ผีอะไรวะเนี่ย โอเค ถั่วคงเอาไปแลกพวก ของได้ครับ โอเค เก็บถั่วไปด้วย เฮ้ย มันมาได้ไงวะ
Well done. Now, let's try jumping.
ดีมาก เอาละต่อไปก็ จะ
Run to the ledge, then press the jump button to jump across.
กระโดดสอน กระโดดด้วย
If you fall down, you can climb back up and start over.
ถ้า นายตกนายก็ต้องไปเริ่มใหม่ เข้าใจไหม
Meet us in the next room. We'll take the shortcut and meet you there.
โอเคเราจะไปเจอกัน ที่ห้องต่อไป อ๋อเขามีทางลัดของเขานะครับฮึบ กด Space Bar นะครับ
Why, it's Potty Wee Potter!
อุ้ย
That's Peeves the Poltergeist.
ผีเวน
He's always causing trouble.
นั่นคือผี
Peeves doesn't like fresh years,
พีชชื่อพีช
so watch your step.
โอเคแต่เหมือนว่าพีชไม่ค่อยจะชอบเด็กใหม่เท่าไหร่นัก ไม่ชอบแล้วมึงทำไมต้องมา
Young Potter, you're ugly, but what can we do?
กวนกูวะ
I'm Peeves, Potter, and you better watch.
เสือกแล้วผีเสือกแล้ว ฮึบ โอเค
You're getting the hang of this. In Hogwarts, you'll find all sorts of wicked treats.
เอาละนายทำได้ดีมาก ดูเหมือนว่าในฮอกวอตส์เนี่ยจะมี พวก
Just run over to it.
สัตว์ร้ายศัตรูอยู่ เต็มไปหมดต้องระวังด้วย
Chocolate frogs boost your energy. Bertie Bott's every flavour beans are fun to collect.
ช็อกโกแลต กบช็อกโกแลตเนี่ยสามารถเพิ่มพลังให้นายได้
We collected them too. We need 25 beans, Harry.
รีบไปเก็บมันซะ
Come back when you've got them all.
นาย หาถั่วมาให้ฉัน 25 อัน
Come see us and we'll show you the way to class.
โอเค แล้วฉันมีอะไรจะให้นาย ต้องหาถั่วให้เขาครับ อีก10 เม็ด โอเค แฮร์รี่ไม่ยอมไปเรียนครับโดดเรียนครับ โดดเรียนมาเก็บถั่ว เฮ้ย กบ โอเคกบนี้ช่วยเพิ่มพลังให้เราได้ครับ นี่ ฮึบ 27แล้ว ยังเหลืออีก2 เม็ดครับ โอเค
Thanks, Harry. We couldn't have done it without.
ขอบใจมากแฮร์รี่
We need the beans for some
เราได้ถั่ว
<clears throat> experiments.
เพื่อเอาไปทำการทดลอง อะไรบางอย่าง
Here's a wizard card for you. You've earned it.
เอาละ ฉันมีการ์ด นักเวทให้นายด้วย เอาไปเลย แบบ เป็นการ์ด
Climb through the secret exit above the bookcases to get to your first spell lesson.
โอ้ มีทาง ลับซะด้วยครับ
Good luck!
เอาละ เก็บ เอาไปทำไมวะ โอเคดูเหมือนว่า เราจะได้นี้มาครับ อัลบัสดัมเบิลดอร์ครับ แค่นี้ ไม่รู้เอาไปทำไมนะ โอเคตอนนี้ยังไม่มีคาถาครับ ยังไม่สามารถใช้อะไรได้ อะไรเนี่ย
Well, well, well.
ไอ้มันฟอย
Famous Harry Potter.
ดูเหมือนว่าเราเจอคนดังซะด้วยสิ
Draco Malfoy,
แฮฉัน คือ
and you do well to show me respect.
มัลฟอย
These are my fellow Slytherins,
แกต้องเคารพฉันนะที่นี่
Crabbe and Goyle. Naturally, we Slytherins are going to win the House Cup and the Quidditch Cup.
นี่คือแครบ แอนคอย ดูเหมือนว่า มันจะมาพูดข่มเรานะครับ
You better stay out of our way, Potter.
แกอย่ามา ขวางทางเรานะพอตเตอร์
Let's go, boys.
ควรตีนะมึงอะ นี่คือใคร
Hello, Harry. It's me, Hermione Granger.
แฮร์รี่ ฉันคือเฮอร์ไมโอนี่เกนเจอร์
Met on the Hogwarts Express, remember?
เราเคยเจอกันบนรถไฟ แล้วจำได้ไหม
Defense against the dark arts is through this door.
อ๋อ นี่คือเฮอร์ไมโอนี่ครับ
Follow me.
เฮอร์ไมโอนี่ โอเค นี่เป็นวิชาแรก
I am
เรียน
Professor
วิชาเกี่ยวกับ
Quirrell. Today we'll learn how to protect ourselves against the dark magic,
อะไรเนี่ย Professor Quirrell ดูเหมือนเขาจะพูดติดอ่างครับ
the Flipendo spell.
เราจะมาเรียนคาถาเพื่อปกป้องตัวเองจากศาสตร์มืด
This is the symbol for the Flipendo spell.
นี่คือ
Now,
คาถาฟลิปเพนโด
hold down the mouse button, make the same pattern, and then let go of the button.
อ๋อต้องใช้เมาส์นะครับ โอเคเราต้องเขียนตามนี้ใช่ไหม โอเค มีเวลาด้วย ค่อยๆลากไปครับ เฮ้ยขวางทาง อ๋อ ต้องให้ผ่าน 50% ครับ อะไรวะ ได้แค่ 79 เองอะ
Quite good, Mr.
ดีมาก
Potter.
มิสเตอร์พอตเตอร์
5 points for
เอาไป 5 คะแนนสำหรับกริฟฟินดอร์
Try again, Mr. Potter.
แล้วเริ่มใหม่นะแฮร์รี่ โอเค ต้องให้เร็วขึ้นครับ เมื่อกี้ไม่รู้ แถมมีผีมาขวางทางอีก เอาไปเลย 94%
The house with the most points at the end of the year wins the House Cup.
โอ้โห อ๋อ เขามีการแข่งด้วยนะครับ
10 points for
เราต้องทำคะแนนให้กับบ้านของเรา
Gryffindor.
ด้วย
Go on, Mr. Potter. Try again.
ลองใหม่อีกครั้งสิ มิสเตอร์พอตเตอร์ มีหลุด 97
That was spot on, Mr.
ดีมากมิสเตอร์พอตเตอร์
15
เอาไป 15 point นะครับ
points for Gryffindor.
15 คะแนน
Try again, Mr.
เราลองใหม่หน่อยสิ
Potter.
โอ้โห 100% สุดยอดครับแฮร์รี่
Remarkable, Mr.
มันเยี่ยมไปเลยมิสเตอร์พอตเตอร์
Potter. Perfect spell.
perfect
20 points for
เอาไป 20 คะแนนสำหรับกริฟฟินดอร์
Gryffindor.
โอ้ อ๋อ ต้องมี 4 ครั้งนะครับ ต้องพยายามทำให้ผ่านด้วย
Splendid! You may now enter the Flipendo Challenge to
เอาละตอนนี้ นายสามารถที่จะเรียนรู้วิชาฟลิปเพนโดได้แล้วต่อไปเป็นห้องสำหรับการทดสอบตามฉันมา
practice the spell. Follow me, Mr. Potter.
มิสเตอร์พอตเตอร์ ทำไมต้องให้เราไปคนเดียว
Hold down the mouse button to aim the Flipendo spell.
เอาละ
Release the button to
เดี๋ยวผมว่าต้องใช้เมาส์ในการ
cast the spell. Try it on that barrel.
ใช้ เวทนะครับ เราลองไปที่กล่องนั่น ก็จะคุยเสร็จ
Flipendo!
อึบ อ๋อ เดินเลย อึบ เฮ้ย ทางนั้นมีดาว ดูเหมือนว่าเราต้อง มาทางนี้ครับ
Cast your Flipendo spell at the switch on the wall to open the
ใช้เวทฟลิปเพน โดใส่ ตาสัญลักษณ์บนกำแพงเพื่อเปิดประตู
door. Flipendo affects all sorts of things, such as this
ฟลิปเพนโด ส่งผลกับพวก object
cauldron. Knock it over, Mr.
ต่างๆ นายสามารถทำให้มันคว่ำลง
Potter.
อ๋อ เราจะได้ถั่ว เฮ้ย มีเต็มเลย เอามา 3 เม็ด อ๋อ เปิดประตูครับ โอเค แต่ไปเอานี้ก่อน เอ้า ขึ้นไม่ได้ เพราะเหตุใดเล่า อ๋อ ตรงนี้มีทางไปครับ ตรงนั้นมีดาวอีกดวง ดูเหมือนถ้าเราสะสมดาวเนี่ย มันน่าจะเพิ่มคะแนนให้เรานะ รอเลย
Well done.
ดีดีมาก
Go on and collect your challenge stars.
เอาละ ตอนนี้ไปเก็บเอาดาว นั่นซะ
I'll meet you further on.
ฉันจะไปเจอนายที่ด้านหน้า โอเค อ๋อ ไปผิดทาง อุ้ย ฮึบ เอ๊ะ ข้างหลัง โอเค ไม่มีอะไร โอเค 2ดวงนะครับ อะไรเนี่ย ผี
Hello, Harry Potter.
โอ้สวัสดี harry potter
I am Nearly Headless Nick, the Gryffindor house guest.
ฉัน คือผีหัวขาดนิก ฉันเป็นผี
Now, this is a save game book.
ของกริฟฟินดอร์ นี่คือสมุดเอาไว้ ให้นายเซฟ
When you touch it, your game will automatically be saved.
เมื่อนายเข้าไปแตะมันมันจะเซฟให้นายอัตโนมัติ
The game will restart from this point
และเกมก็ จะมาเริ่ม
if you faint.
จากตัวนี้ เมื่อนายเข้า
You can also load a saved game from the main menu.
มาในเกมใหม่ หรือว่าตาย อะไรประมาณนี้
Goodbye.
โอเค เข้าใจแล้ว นี่ ทำลายข้าวของ เปิด2อัน โอเค รีเพนโด ฮึบ นี่ เก็บให้หมด เฮ้ย คืออะไรเนี่ย อ๋อ ประตูเปิด ดี ได้ดาวอีกดวงหนึ่ง โอเค 3ดวงแล้ว ศาสตราจารย์
Cast your Flipendo spell on this
โอเค เราต้องเสกเวท
block
ใส่บล็อกนั่น
to knock it out of the way.
เพื่อทำให้มันขยับ จริงๆดันเราก็ได้นะ ติด อึ๊บ รีเพนโด มีสมุดเซฟด้วยครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มีดาวอยู่ข้างบนครับ เซฟก่อน อุ้ย ตกลงไปตายแน่ เดี๋ยวนะ โอเค เก็บถั่ว อันนี้คือ อ๋อตรงนั้นมีดาว โอเคครับ 4 ดวงแล้ว ชึบ ดวงที่5ครับ โอเค โอ้โหสวยครับ ต้องค่อยๆเดิน เฮ้ยชิบเฮ้ยเกือบตก อึ๊บ เฮ้ยอย่าพึ่ง สวย โอเคครับต้องรอมัน <coughs> รอมันเลื่อนกลับมาอีก โดดพลาดครั้งเดียวนี่ร่วงเลยเนี่ย อึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย เอ้าไม่ติด ยังไงเนี่ย <coughs> โอเคต้องโดดไปก่อน อึ๊บ เดี๋ยวต้องเข้าห้องนั้นครับ คงจะมี ไม่ถั่วก็ดาว โอ้ดาวครับ อึบ ชึบโอเค เดี๋ยวรอรถแท็กซี่ ฟึบ อึบโอเค เฮ้ยอย่าเพิ่งไป โอเคครับน่าจะหมดละ เสียวแวบเลย สมุดเซฟ เยี่ยม ตัวอะไรเนี่ย
This is a gnome, Mr.
นี่คือ
Potter.
ตัวโน ม
They like to pester young wizards.
พวกมัน ชอบ เข้ามาก่อกวนนักเวท
Knock him on his backside to complete the challenge.
เด็กๆ จัดการมัน ด้วยคาถา
They move quickly and can be quite a nuisance.
โอเคเราต้องจัดการมันครับ นี่สลบ อุ้ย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 มาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนวะ นี่ โอเคครับดูเหมือนมันจะมึน นั่งมึนไปเลย ทำลายข้าวของครับ มีอีกไหม โอเคน่าจะหมดแล้ว
Congratulations,
ยินดีด้วยมิสเตอร์พอตเตอ
Potter. You
ร์
completed the challenge.
นายผ่านการทดสอบแล้ว
You collected all the challenge stars.
ดูเหมือนเราได้ดาวทั้งหมดทุกดวงนะครับ
20 points for
เอาไปเลย 20 คะแนนสำหรับกริฟฟินด
Gryffindor. Now, hurry on to broomstick practice.
อร์ อะไรวะ broomstick ไปขี่ไม้กวาด
Back in their Gryffindor common room, Harry, Ron and Hermione talked about their exciting first days at Hogwarts.
โอเคดูเหมือนหลัง จากเรียนเสร็จแล้วเราก็มา เจอกับ เพื่อนรักของเราทั้ง สองคนครับ
There was much talk about the break-in at Gringotts Wizard Bank,
ดูเหมือนพวกเขากำลัง พูดเกี่ยวกับเรื่อง
but there was little time to dwell on this,
ของอะไรวะวิ สาแบงค์
since Harry and his friends were expected for their flying lesson with Madam Hooch.
ธนาคารเวท โอเคดูเหมือนต่อไปต้องไปเรียนวิชา ขี่ไม้กวาด
I am your instructor, Madam Hooch.
เอาละ
For your first lesson, you will fly through these magic rings.
ฉันคือมาดามฮูช นี่คือ การเรียนครั้งแรกของนาย นายต้องบินเข้าวงนั่น
Control your broom with the direction keys.
โอเค ควบคุมไม้กวาด
The speed up and slow down keys adjust your flight speed.
<coughs> โอเคดูเหมือนว่าสามารถเร่ง speed ได้ด้วยครับ ติดในตัสหน่อย เป็นไงแฮร์รี่
Ready, Potter? On my whistle, then.
เอาละ ไปได้ อ๋อเร่งเครื่องกดคลิกขวาครับ มีเร่งเครื่องด้วย อุ้ยเร็วไป
Now let's see how you do with smaller rings.
เอ้ยเกือบเลย ดูเหมือนวงมันจะเล็กลงเรื่อยๆนะเนี่ย
Let's add a bit of height.
มีในตัดด้วยครับไม้กวาด เคบินขึ้นที่สูง เนี่ยครับติดในตัด ให้แฮร์รี่ครับ
These rings should challenge you.
เฮ้ยมันเล็กลงเรื่อยว่ะ เฮ้ยมีขึ้นอีก เฮ้ยไม่ทัน เฮ้ยเลย
I believe you have natural talent for this.
คือ
Let's try it with moving rings.
โอ้โห วงกระติดเดียว
Gently, gently.
เฮ้ยเมื่อไหร่จะหมดเนี่ย
There you go.
เฮ้ยทัวร์
Points for a perfect score.
อะไรวะ เก็บมา สวย ได้เวทมาครับ เฮ้ย
A skillful display, Mr. Potter.
โอเค
15 points for Gryffindor.
ได้ 15 point ครับ
I also congratulate you for being the first student to find the secret room since 1867.
แหม ดูเหมือนนายเจอห้องลับด้วยตั้งแต่ปี 1867
From now on, you may practice flying at any time. You will find the option on the main menu.
อ๋อเราสามารถเข้ามาฝึกใหม่ได้ ครับ
Time for your charms lesson now. Good day, Mr. Potter.
โอเคไว้เจอกันใหม่มิสเตอร์พอตเตอร์ มัวแต่ไปเอาการ์ดครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมขอ save ก่อน save ติดหรือเปล่า น่าจะติดอยู่ ดูเหมือนเราได้การ์ดอะไรมาเนี่ย เมอร์ลินนะครับ ดูเหมือนว่าเป็นนักเวทตั้งแต่ยุคกลาง ดูเหมือนเป็นนักเวทที่ชื่อเสียงโด่งดังตลอดมานะครับ หรืออาจจะเป็นที่รู้จักในฐานะของ Prince of Enchanter เจ้าชายแห่ง Enchanter นี่ก็คือนักเวทอะไรประมาณนั้นครับ เป็นที่ปรึกษาของ King Arthur ด้วย โอ้ สุดยอดไปเลย เอาละครับผมสำหรับเกม Harry Potter กับศิลาอาถรรพ์นะครับ ในตอนแรกก็เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันต่อนะครับ ใน part หน้า โอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ